สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในคลิปคำใบ้และเบาะแสโคลาโบครั้งที่3นะครับกับความใบ้วงแตกเมื่อวานนะไลฟ์นะครับที่ช่อง YouTube Line Ranger ทางการนะครับก็น่าจะสนุกกันเลยทีเดียวนะส่วนคำใบ้ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะตึงมากส่วนคำใบ้วงแตกคือตึงที่สุดเลยนะครับส่วนคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นบทสรุปนะครับแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะที่คิดว่ายังไม่เคยมีใครรู้ที่ไหนมาก่อนนะครับ นะครับจากคำใบ้นะจะทายเป็นเรื่องอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าผมจะยังไม่เฉลยเพราะว่าที่ทายกันมาจะถูกหรือเปล่าที่มั่นใจว่าจะใช่ไหมจะหงายอีกหรือเปล่านะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ creator จะมีการทำสัญญานะฉะนั้นเนี่ยบางเรื่องก็คือเป็นเรื่องของ คนวงในประมาณนี้แล้วกันนะบางเรื่องก็เลยไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับจนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมนะครับส่วนใครที่ไม่เชื่อคำใบ้นะทั้งคำใบ้ที่ทำออกมาเป็นคลิปคำใบ้ทางการคำใบ้วงแตกอะไรก็ตามนะครับกลัวโดนเหลี่ยมมันโดนมาเยอะแล้วกลัวไก่เงิบนะก็เดี๋ยวรอ วันนี้นะครับก็น่าจะวันนี้นะเขาบอกว่าวันนี้ก็คือวันที่ลงคลิปเนี่ยน่าจะประมาณ 10 โมงเช้านะครับก็จะเป็นคำใบ้จากทางการก็คือจะเป็นรูปนะครับอันนี้เดี๋ยวรอดูนะว่าจะออกมาทั้งเพจ Ranger ทางการแล้วก็ไลน์ทางการทั้งหมดไหมเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะคือรูปเนี่ยเขาใช้คำว่าถ้าไม่ใช่ สายเมะโดยตรงเนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้แต่ว่าถ้าเกิดเอาไปเทียบเคียงกับคำใบ้เนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะรู้หรือเปล่านะเดี๋ยวรอติดตามด้วยกันนะครับซึ่งคำใบ้ทางการที่เป็นรูปเนี่ยก็น่าจะประมาณ27 28 29ประมาณนี้นะครับส่วน30น่าจะเฉลยแล้วมั้งเพราะว่าเดี๋ยววันที่31โคโรโบก็จะมาแล้วนะครับส่วนเซิร์ฟจะปิดกี่โมงเนี่ยถ้าคาดการณ์ตามข้อมูลเดิมๆก็คงจะไม่เกินเที่ยงนะอาจจะแบบกำหนดการจะเป็น 10 โมงเช้าเลื่อนเต็มที่ก็เป็นเที่ยงประมาณนี้นะครับเพราะว่าเข้าสู่รอบโคโรโบเนี่ยเซิร์ฟจะเปิดไวเดี๋ยวใกล้ๆค่อยมาว่ากันนะครับ ก่อนอื่นขอโปรโมทร้านเติมเกมร้านนี้นะครับลุงยุทธ Channel เพิ่งเจอกันไปเมื่อคืนนะ เมื่อวานนะครับที่ไลฟ์นะครับช่อง YouTube ทางการนะครับใครเติมเกมไม่เป็นนะอยากจะเติมเกมราคาถูกนะครับปลอดภัยระดับสูงต้องร้านลุงยุทธ Channel นะร้านลุงเนี่ยเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็ใส่ใจผู้เล่นเป็นอย่างดีเพราะว่าเป็นผู้เล่นระดับ top ตำนานเลยทีเดียวนะอยากไปเติมครับก็ไปที่เพจของลุงยุทธ Channel นะครับซึ่งตอนนี้แพ็คส่วนบุคคลเนี่ยในเกมขาย499ใช่ไหมลุงยุทธขายอยู่459เอาเบื้องต้นทักแชทสอบถามนะเผื่อราคามีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงนะครับแต่ก็ถูกกว่าในเกมอย่างแน่นอนนะครับส่วนจะเติมนะครับแพ็คของเดือนนี้แพ็คพิเศษก็เรียกได้ว่าต้องรีบเติมแล้วนะหรือแพ็คพื้นฐานครับจะเติมการ์ด Ranger เติม Ranger Pass ครับอันนี้บอกเลยว่าต้องรีบเติมแล้วเพราะมันใกล้จะเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายสุดๆแล้วนะนะครับซึ่งอยากจะเติมเกมก็เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะไปที่เพจของลุงยุทธ Channel นะครับส่วนข้อมูลเด็ดๆข้อมูลดีๆเดี๋ยวลุงก็คงจะมีคลิปมี stream ออกมานะก็ติดตามได้นะที่ช่อง YouTube ลุงยุทธ Channel นะครับ โอเคกิจกรรมตรงนี้นิดนึงนะครับเน้นย้ำนะครับว่าในส่วนของพาเฟ่ซลี่นะครับก็จะไม่มีแจกเพิ่มแล้วนะคือได้ข้อมูลครับไปสอบถามเข้ามานะครับคือเหมือนประมาณว่ากิจกรรมไหนที่ แจกของค่อนข้างจะมีราคาอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วว่าไอเทมทุกอย่างในเกมเนี่ยตัวเกมเขาตีเป็นตัวเลขเป็นตัวเงินหมดเลยนะซึ่งในส่วนของตั๋ว reset เนี่ยมันค่อนข้างจะมีราคาเพราะว่าขายอยู่ในแพ็คนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะมันคือรางวัลอันสุดท้ายนะครับก็คือเก็บสะสมให้ได้ ตัวพาเฟ่85 ชิ้นนะครับ นะครับซึ่งตัวพาเฟ่เนี่ยพอเก็บได้ครบปุ๊บก็ไปย่อยเลยนะถือว่า rune ได้ย่อยค่อนข้างจะเยอะของผมเนี่ย ID หลักเนี่ยครบแต่ว่า ID รองหลาย ID ของผมเนี่ยด้วยเดือนนี้ผมติดภารกิจเยอะผมก็เก็บไม่ครบนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเก็บจริงจังเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยมันได้แน่นอน3ชิ้นนะครับก็คือ login เข้าเกมนะครับทำภารกิจ รายวันจนครบนะครับแล้วก็ในส่วนของกล่องของขวัญซีรีส์ซึ่งกล่องของขวัญซีรีส์เนี่ยมันจะสุ่ม1กับ2จริงๆน่าจะแบบน่าจะมี3มี4มี5บ้างนะเผื่อบางคนแบบไม่ถึงจะได้ลุ้นนะครับอันนี้ก็คือแบบว่า ถ้าคนเก็บจริงจังเนี่ยเขาก็จะให้เลยคือจะไม่ได้ถึงขั้นขาดจนน่าเกลียดนะแต่ว่าถ้าเกิดพลาดเยอะก็ถือว่าพลาดนะครับฉะนั้นเนี่ย ฝากไปถึงกิจกรรมกันยา9ปีครึ่งเลยนะเผื่อตัวเกมจะแจก กบ9ดาวแบบนี้กิจกรรมก็จะเข้มข้นนะคือโอกาสพลาดก็จะน้อยแต่ก็เรียกได้ว่าพลาดได้บ้างนะครับถ้าเก็บไม่ครบก็จะไม่มีอะไรเป็นพิเศษแล้วนะครับฉะนั้นตัวเกมไม่ได้แจกเพิ่มแล้วนะ ใครไม่ครบก็ อย่างน้อยๆผมว่าน่าจะถึงพวกตัวการช่าพวกกบม่วงมั้งอย่างน้อยก็ยังดีนะตัว reset คือบางคนคือแบบว่ายังไม่มีตัว9ดาวเลยหรือว่าได้ตัว9ดาวแล้วได้ความสามารถที่โอเคแล้วก็อาจจะแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนักนะครับฉะนั้นข้อมูลก็ประมาณนี้นะครับส่วนตู้กาชานะครับใครอยากจะเปิด Ranger ยังต้องการเปิด Ranger อยู่นะครับเดี๋ยววันศุกร์ที่28นะครับเพิ่ม rate นะครับก็จะเป็นตัวมูลหุ่นไลกาเป็นตัวหลักนะส่วนจะควบตัวไหนยังไม่รู้นะครับส่วนเกียร์นะครับในวันศุกร์28เนี่ยจะเป็นรองเป็นชุดชูชีพมาก่อนเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะชุดชูชีพ เป็นยังไงบ้างพลังชีวิตต้าน skill แรกถือว่าโอเคถือว่าโอเคอยู่งั้นนะแล้วก็ skill บวกแม่นยำ skill ถือว่าใช้ได้นะครับส่วนวันเสาร์วันเสาร์ที่19จะเป็นการเพิ่ม rate ของเกียร์ลูกบอลอาจากนั้นวางแผนกันให้ดีๆนะว่าจะแบ่งเปิดจะไม่เปิดเลยไปเปิดโคโรโบอะไรก็ได้นะก็เรียกได้ว่าเป็นโอกาสวัดดวงครั้งสุดท้ายแล้วนะครับใครที่แบบอยากจะเปิดนะรูบี้ไม่พอครับก็ไปเติมกันที่ร้านลุงยุทธกันได้เลยนะครับ ซึ่งเกียร์เดือนหน้านะครับก็ยังไม่ได้ข้อมูลเพิ่มเติมเป็นพิเศษนะครับคือเกียร์เนี่ยแน่นอนครับว่า8ดาวอันนี้เป็นข้อมูลที่ได้ล่วงหน้ามาแล้วนะครับว่าเกียร์8ดาวเนี่ยจะเป็นอาวุธนะครับโจมตี skill ด้วนนอนต้องมีอยู่แล้วล่ะนะครับก็จะโจมตี skill ด้วนนอนหมดทั้ง3ชิ้นไหมอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะครับแล้วก็เราเห็นของเดือนนี้เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเกียร์เนี่ยมันน่าจะแบบทำมาเพื่อ ตัวคู่เทพ นะครับฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าน่าจะมีเกียร์อาวุธ2ชิ้นที่น่าจะค่อนข้างจะเทพนะครับแล้วก็ skill บวกก็น่าจะสัมพันธ์กับตัว Ranger นะครับอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าจะยังไงนะครับส่วน7ดาวเนี่ยจะไปเป็นเกียร์ตกแต่งฉะนั้นวางแผนดีๆนะใครที่เก็บ ruby ตุนเอาไว้เยอะถึงการันตีเนี่ยก็อยากให้เปิดเดือนหน้าแต่ถ้าเกิดเก็บไว้แบบไม่ถึงการันตีก็จะแบ่งเปิดเดือนนี้ก็ได้คือเดือนนี้สาเหตุง่ายๆคือมันถือว่าออกค่อนข้างจะดีส่วนโคลาโบไม่การันตีเลยนะครับว่าจะออกยากหรือออกง่ายนะครับโอเคมาถึงคำใบ้กันดีกว่านะซึ่ง ที่ผ่านมาต้องบอกก่อนนะครับว่าขึ้นอยู่กับสไตล์ของ creator แต่ละคนว่าเขามีข้อมูลที่เหมือนกันหมด ก็จะมีเหมือนกันหมดนะครับบางส่วนอาจจะแบบเคยคุยกันมาล่วงหน้าเคยได้ยินได้ฟังอะไรมาก็จะมีชุดข้อมูลที่แตกต่างกันออกไปหรือข้อมูลที่เขามีเนี่ยนำมายำรวมกันเขาจะเดาว่าเฮ้ยอาจจะเป็นเรื่องไหนเรื่องไหนฉะนั้นก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะนะครับซึ่งคำใบ้โอเคนะครับคำใบ้แรกเนี่ยที่ผมบอกว่าเป็นอนิเมะที่มาจากมังงะเนี่ยอันเนี้ยเป็นข้อมูลของผมที่คนอื่นยังไม่น่าจะเคยได้ ข้อมูลเนี้ยผมเคยได้มานานแล้วนะครับว่ารอบนี้นะครับก็จะเป็นอนิเมะที่มาจากมังงะและก็ตามนั้นอันนี้มาจากผมเองนะสุดท้ายก็ ใช่เรื่องนี้จริงๆเป็นเรื่องที่เราแอบคาดเดาว่าน่าจะใช่แต่ว่าผมไม่มีข้อมูลเชิงลึกก็เลยไม่กล้าการันตีนะเรียกได้ว่ามันออกได้หลายเรื่องเรื่องนี้ผมก็เลยแบบว่าเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องที่อยู่ในใจนะสุดท้ายก็เป็นอนิเมะที่มาจากมังงะนะครับต่อมาครับก็ยังไม่เคย collab กับเกม Line Rangers มาก่อนอันนี้เป็นข้อมูลจากทางการนะนะครับยังไม่เคย collab กับเกม Line Rangers มาก่อนนะครับต่อมาครับตัวละครหลักชายล้วนอันนี้เป็นข้อมูลจากทางการนะซึ่งก็ตามนั้นเลยนะครับคือในเนื้อเรื่องก็มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งลุงได้บอกว่ามีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งแหละแต่ว่าก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรมากมายนะครับฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็ตามนั้นตามที่บอกเลยนะครับว่าหลักๆคือชายล้วนนะครับ ส่วนตัวละครหลักนะครับตัวละครหลักเนี่ยหมายถึงในกลุ่มนะคือมีบางคนแบบอาจจะไม่ได้ดูคลิปไม่ได้อะไรเลยนะครับก็ไปคิดว่าหมายถึงว่าเอกซึ่งผมไม่ได้บอกนะครับอันนี้จากทางการนะคือในกลุ่มตัวละครหลักเนี่ยมีผมโทนสีน้ำเงินเข้มซึ่งก็ตามนั้นครับว่าผมเนี่ยได้แบ่งโทนเอาไว้4โทนครับว่ามันน่าจะเป็นโทนนี้สรุปก็คือตามนั้นนะยังถือว่าเป็นโทนสีน้ำเงินเข้มได้อยู่คือไม่ใช่สีฟ้านะครับอันนี้ อีกข้อมูลหนึ่งจากทางการก็คือก็มีกลุ่มตัวละครในนั้นน่ะมีหนึ่งตัวที่เขามี skill ที่เป็นท่ากีฬาอันนี้ก็ตามนั้นนะ ส่วนเกียร์นะครับที่เป็นชีวิตประจำวันอันนี้มาจากผมเองเป็นข้อมูลที่ เคยได้ล่วงหน้ามานานอยู่เหมือนกันนะซึ่งก็น่าจะเป็นแบบนั้นคือด้วยความที่ว่าผมยังไม่เห็นรูปเกียร์แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ย คือเขาไม่เชิงแบบมีอาวุธเป็นหลักอะแบบสมมติว่าถ้าเป็นเอาอนิเมะต่อสู้ที่มีอาวุธประจำตัวก็จะประมาณนั้น อันนี้คือแบบว่าเดี๋ยวรอดูแล้วกัน ผมคิดว่าก็น่าจะ เกียร์น่าจะเป็นชีวิตประจำวันอยู่ แต่ประจำวันแบบไหนไม่รู้นะ อันนี้เดี๋ยวรอดูนะ อันนี้เป็นคำใบ้จากผมเองนะครับอ่ะต่อมาครับ ก็จะเป็นคำใบ้จากทางการหมดแล้วนะครับ แพลตฟอร์มที่ดูได้นะครับ ก็ได้บอกว่าเป็นแพลตฟอร์มสีน้ำเงินนะผมก็พูดเพิ่ม อันนี้คือพูดเพิ่มว่าเป็นตัว B ซึ่งก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว ซึ่งจริงๆเนี่ยตัวอนิเมะนะครับ Netflix ก็ดูได้ ผมคือเมื่อวานเนี่ยในไลฟ์เนี่ยผมกดดูแล้วมันเปิดดูไม่ได้นะครับ แต่ปรากฏว่าเฮ้ยดูได้นะครับ ถือว่าแพลตฟอร์มนะครับ Netflix ก็ดูได้นะสีน้ำเงินก็ดูได้นะครับ ในส่วนของอนิเมะนะครับอ่ะต่อมาครับตัวละครหลักเปลี่ยนสีผมได้ ซึ่งอันนี้ไม่ให้คำนิยามอย่างที่บอกว่าคำใบ้เนี่ยเราต้องไปตีความมันเอาเอง ถ้าเกิดใครได้ดูจากทางการดูจาก creator นะครับ ก็จะรู้ว่าคำใบ้เนี่ยเราต้องตีความกันที่ผ่านมานะครับ ฉะนั้นเนี่ยจะเปลี่ยนสีผมด้วยวิธีไหน <laughs> ไม่รู้แต่เปลี่ยนสีผมได้นะครับอ่ะต่อมาครับ ตัวละครสำคัญตาย อันนี้ชัดมากค่อนข้างชัดไม่รู้จะชัดยังไงแล้วนะ แล้วก็ต่อมาครับเนื้อเรื่องมีความเกี่ยวข้องกับเวลา อันนี้เหมือนกันต้องตีความนะครับแต่แบบย้อนอดีตย้อนเวลาอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่ามีความเกี่ยวข้องกับเวลา อย่างที่บอกว่าพวกคำใบ้แบบเนี้ยคือจะต้องไม่ต้องมานั่งบอกอะไรเป๊ะๆเราต้องตีความกันมันจะได้มีความสนุกนะครับ ส่วนเรื่องที่ให้ตัดออกก็คือตัดออกจริงๆคือบางคนจะคิดว่าแบบโอ้ทีเคมันเหลี่ยมมาโดยตลอด เราเล่าให้ฟังหมดแล้ว ใครได้ฟังได้ติดตามก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยมันผิดเพราะอะไรมันบิดมันเหลี่ยมเพราะอะไรนะครับ ซึ่งก็อากาศบอกคุณคนที่เข้าใจนะ ซึ่งที่ให้ตัดไปเลยก็คือบูล็อกก็คือตัดไปแล้วตั้งนานแล้วนะครับ แล้วก็ คำใบ้วงแตกเมื่อวานก็ได้บอกว่าตัดอิรุมะชัดๆนะตัดอิรุมะออกนะครับ ส่วนเรื่องที่แบบแรงแรงอยู่เรียกได้ว่ายังแรงมากๆที่แบบให้ตัดไปเลย เพราะว่ารู้ล่วงหน้ามาตั้งนานแล้วว่าไม่มีแน่ๆในปีนี้นะครับ ก็คือพวกดราก้อนบอลวันพีซดาบพิฆาตพวกนี้ตัดไปก่อนนะครับค่อนข้างจะยากนะครับ ส่วนคำใบ้วงแตกจากทางการ คือเขาให้มาแบบว่าพิเศษจริงๆ ผมไม่รู้ อันนี้คือเขาก็ไม่ได้บอกตั้งแต่แรกนะครับ ซึ่งพอเป็นคำใบ้นี้ปุ๊บก็ จบปึ้งเลยนะ ก็คือวัยรุ่นตีกันนะครับ ชัดไม่รู้จะชัดยังไงแล้วนะครับ อ่ะส่วนข้อมูลพิเศษ โอ้แต่ว่าจริงๆอ่ะคำใบ้อันนี้ก็รู้แล้วเป็นข้อมูลอันนี้เป็นข้อมูลพิเศษนะที่ประกอบการตัดสินใจอีกนิดนึง เพราะว่าณตอนนี้บางคนอาจจะทายได้เอาจริงๆน่าจะเหลือ 2-3 เรื่องแล้วถ้าจะทายจากคำใบ้อันนี้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งข้อมูลพิเศษเนี่ยใครที่ติดตามผมมาโดยตลอด โดยเฉพาะการทำคำใบ้เนี่ยเรื่องเนี้ยที่จะมาสิงหาคมเนี้ยผมเคยเอามาถามคนดูว่า เรื่องเนี้ยเขาชอบ หรือไม่ชอบเพราะเหตุผลอะไรเพราะว่าเหมือนเรื่องเนี้ยเขาบอกผมมาตั้งนานแล้วล่ะว่า มันจะมา แต่ผมมาลืมนะครับผมก็เลยเอาเรื่องนี้มาถามว่าชอบไม่ชอบเพราะอะไรนะครับส่วนใหญ่เนี่ยชอบเพราะแนว ชอบแนวนี้ดูแนวนี้ชอบก็คือชอบนะครับส่วนคนที่ไม่ชอบเนี่ยเป็นเหตุผลเฉพาะส่วนบุคคลซึ่งส่วนใหญ่จะเหมือนกันนะแต่ผมไม่บอกว่าเขาไม่ชอบเพราะอะไรแต่เคยทำคลิปไปแล้วนะครับในเชิงทำนองนี้นะฉะนั้นเนี่ยใครคิดว่าเรื่องนี้คือเรื่องอะไรก็อย่างที่บอกทายตามชอบเลยอันนี้ผมจะไม่เฉลยไม่พูดถึงชื่อเรื่องนะครับด้วยเหตุผล ทางลิขสิทธิ์อะไรนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับส่วนเรื่องนี้ก็ตามนั้นนะครับก็มีทั้งคนชอบแล้วก็คนไม่ชอบนะครับความดังก็คือ มันเป็นเรื่องที่เอาจริงๆนะพูดไปก็เหมือนเป็นเรื่องที่ มันหาจุดจบไม่รู้จบนะต่อให้อยู่กลุ่มไหนก็ตามมาไปพูดเรื่องนี้เฮ้ยคนอื่นเขาบอกรู้จักกันหมดเอ๊ะทำไมเราไม่รู้จักอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับแต่เรื่องนี้เอาตรงนะถ้าเอ่ยชื่อเนี่ย ถือว่าควรจะต้องเคยได้ยินกันเป็นส่วนใหญ่ต้องใช้คำนี้ควรจะต้องเคยได้ยินกันเป็นส่วนใหญ่นะครับส่วนจะเคยดูหรือไม่เคยดูอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะก็ถือว่าเป็นชื่อเรื่องที่ ต้องผ่านหูผ่านตาผ่านหูผมใช้คำว่าผ่านหูดีกว่าผ่านตาก็น่าจะเหมือนกันนะเพราะว่ามังงะใครเป็นสายมังงะก็เห็นนะครับหน้าปกค่อนข้างจะชัดเจนดูรูปดูอะไรก็รู้นงรู้แนวค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะครับส่วนข้อมูลเชิงลึกที่ ไม่แน่ใจว่าทางลุงเอาไปบอกหรือยังนะครับอันนี้คือจะเป็นข้อมูลที่ผมกับลุงรู้กันอยู่2คนนะครับก็คือธาตุของ Ranger นะครับคู่เทพเป็นไฟกับไม้คิดว่าตัวไหนเป็นไฟตัวไหนเป็นไม้คาดเดากันเองอันนี้ไม่บอกนะจะได้เหลืออะไรเอาไว้ลุ้นกันบ้างนะครับแล้วก็แน่นอนนะไม้เป็นตัวอวยอยู่แล้วนะครับซึ่งก็ เดานะอันนี้เดานะ คือพอพูดมาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยตัวเอกก็คงจะเป็นธาตุไม้นั่นแหละแต่ส่วนจะเป็นสายอะไรอันนี้ยังไม่รู้นะว่า แต่จริงๆเนี่ย ผมว่านะอันนี้ผมบอกก่อนนะเป็นการเดาด้วย เนื้อหานะ พระเอกน่าจะเป็นพลังไม้พระเอกน่าจะเป็นพลังไม้นะ น่าจะประมาณนั้นนะครับคู่เทพนะอันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับว่าเดือนนี้ถือว่าเป็นพิเศษนะครับที่เขาเน้นขายคู่เทพนะครับฉะนั้นเนี่ยเพิ่มโอกาสมาถึงเนี่ยก็จะเป็นคู่เทพเลยนะไม่มีการจับเป็นคู่แยกนะแล้วก็คู่เทพเนี่ยน่าจะมาอย่างน้อยๆ3ครั้ง ฉะนั้นก็จะประมาณนี้นะส่วนเกียร์ยังไม่มีข้อมูลพิเศษนะเพราะว่า เดี๋ยวจะไม่เหลืออะไรนะครับแล้วก็ผมถามเพิ่มเติมไม่ได้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวตั้งแต่วันศุกร์ก็จะหยุดยาวแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยววันจันทร์ก็เข้าสู่รอบโคลาโบนะครับฉะนั้นเนี่ยส่วนที่เหลือเพิ่มเติมนะครับก็ รอดูจากทางการแล้วกันเช่นคำใบ้นะส่วนข้อมูลเชิงลึกเป็นพิเศษเนี่ยก็คิดว่าเดี๋ยวคงแยกย้ายกันไป แยกย้ายกันไปหยุดนะต่างคนก็ต่างหยุดอะไรกันก็ว่ากันไปนะส่วนโคโลโบก็ตามนี้ครับบอกเลยว่ารอบนี้ก็เอาจริงนะทุกรอบผมทำมาเนี่ยก็คือให้ใจทุกรอบใครที่ดูไลฟ์อมวันกับคุณนะก็มาเกือบ 1,200 คนนะก็เรียกได้ว่าเราก็ให้ใจตลอดอะว่าต้องการจะเอาคำใบ้มาให้ดีที่สุดนะครับที่แบบใบ้วงแตกแล้วพลาดเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจใครติดตามก็จะรู้อยู่แล้วว่าผมเนี่ยเวลาถ้าจะ spoil ได้ก็คือเต็มที่จริงๆนะครับแต่ว่าถ้าบางส่วนที่เขายังไม่อนุมัติยังไม่ให้เนี่ยเพราะว่ามันมีเรื่องสัญญาอยู่นะครับก็ ทำไม่ได้ตามที่อยากทำแต่ว่าบางช่วงทำได้ก็จัดไปนะอันนี้ก็เรียกได้ว่าให้กันไปเต็มๆนะฉะนั้นวันนี้ก็ประมาณนี้คำใบ้และเบาะแสโคลาโบครั้งที่3นะครับคำใบ้วงแตกข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็วางแผนนะเก็บตัวกาชาเก็บ ruby กันให้ดีๆนะครับวันเสาร์ก็ ruby ฟรีจาก PVP สุดท้ายแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิด ruby ไม่พอครับผมแนะนำร้านนี้เลยนะร้านเติมเกมลุงยุทธ Channel นะครับใครเติมเกมไม่เป็นครับอยากเติมเกมราคาถูกปลอดภัยในระดับสูงครับต้องลุงยุทธ Channel นะเติมเกม Line Rangers ครับเฉพาะ Android นะที่ผูก Line นะครับเน้นย้ำนะต้องเป็น Android ที่ผูก Line นะครับแล้วก็เน้นย้ำเสมอนะหลายคนช่วงหลังเนี่ยก็จะทักเข้ามาถามเยอะแยะมากมายนะว่า ไปเติมใน Android แต่ไปเล่นใน iOS ทำไมกดรับ Ruby ไม่ได้อย่างเช่นเติมพาร์ทอะไรประมาณนี้นะครับด้วยที่ระบบ2ระบบเนี้ยมันแยกออกจากกันนะครับมี Ruby ในระบบไหนไปใช้ในระบบนั้นนะครับบางคนนี่แจ้งตัวเกมเลยอันนี้ถือว่าถูกต้องนะน้องๆแจ้งตัวเกมก่อนจะมาถาม TKrangers อันนี้ก็โอเคนะครับว่าถือว่ามีปัญหาอะไรก็ถามตัวเกมนะครับส่วนจะเติมอะไรก็ไปที่ร้านลุงยุทธ Channel นะครับซึ่งนะในส่วนของ แพ็กเกจส่วนบุคคลนะในเกม499ลุงขาย459นะเบื้องต้นทักจะสอบถามราคาล่าสุดนะครับจะเติม ruby เติมตุนเติมเปิดยังไงก็ได้ครับนะครับแพ็กพิเศษแพ็คพื้นฐานรีบไปจัดได้เลยนะเรียกได้ว่าโค้งสุดท้ายและโอกาสสุดท้ายนะบางคนอาจจะได้ข้อมูลมาประมาณว่าเฮ้ยเดี๋ยวราคามันจะขึ้นไหมก็ไปเติมตุนได้นะอันนี้ไม่ว่ากันเลยรีบจัดกันได้เลยนะครับที่ร้านลุงยุทธ Channel ก็แปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะแล้วก็ไปที่ร้านลุงได้เลยนะครับอยากเติมเกมไปร้านลุงนะครับอยากดูช่อง YouTube ก็ลุงยุทธ Channel ได้เลยนะครับส่วนช่อง TKrangers ก็ฝากติดตามกันอยู่ได้ทุกวันนะลงคลิปทุกวันนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ